อู้
โอ้
อู้
คือพี่หมิงเดี๋ยวผมรอฮิวข้างล่างเอง
โอ้ย
โอเค
อุ้ยลองฮิวไม่ได้
ไม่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 แล้วไม่แล้ว
อู้
โอ้โห
เอาสายฟ้าออก มันต้านสายฟ้า มันแพ้อะไรอ่ะ
มันชาร์จมันชาร์จ
<laughs> เออหลังเสาหรือเปล่าหลังเสาแหละ
หลังเสาเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้มั่วเอา
ไม่รู้แอบใต้ตัวแอบใต้ตัวมันอยู่ตอนนี้
เอา
ที่มันต้านหมดเลยอ่ะ
อุ้ย
หมอตายเนี่ยชุบหมอก่อน
อีเหี้ย
เฮ้ย
พี่ดิว
เฮ้ย
ช่วยผมช่วยผมช่วยผมเลยผมจะฮิว
พี่พยายามอยู่ไหนพี่พยายามอยู่
พี่หมิงดึงไว้พี่หมิง
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ยสุดระยะนี่เป็น
Nope.
พี่หมิงพี่เอากูโดน
เฮ้ย
พี่ดิวผมตาย
เอ้ย
หนูอยู่ข้างบน
เจ๊อยู่ไหนอ่ะ
หนูอยู่หนูคุยอยู่ข้างบน
วาย
โอ้ย เจขึ้นไปชุบไม่ได้ เจกดเกิดแล้ววิ่งมาใหม่ก็ได้
ติดเลย
กดหิวละโอ้ย
มันแพ้ไฟปะวะ
Nope.
ไม่น่าใช่
ตีมือตีมือมือ
โอ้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 ตีพี่ มันหลบอีกแล้ว
กดแท็บมันจะล็อกเป้าอ่ะ โอ้
มาหมด เลย
เจชะงักชะงัก
โอ้โห อีกแล้ว
เจหามุมอยู่สูงๆยิงดีกว่า
เป็นมือใช่ไหมพี่
เออ ตีมือตีหางอ่ะ
ก็คือแมงเชี่ยนี่
เฮ้ยจะครึ่งหลอดแล้วสู้ๆ
โอ้โหอีกแล้ว
ไม่
สูงขนาดนี้ก็ยังจะมาอีกเลย
แมงเชี่ยนี่
ใจเย็นนะไอ้เหี้ยไม่นึกว่าจะได้ฮิวจริงจังขนาดนี้ไอ้เหี้ยอุ้ย
เฮ้ยมันชาร์จมันชาร์จจังหวะชาร์จตีได้
ชิบหาย
โอ้โดนอะไรอ่ะ
จะคอยดูว่าถ้ามีแมงมาใส่พี่ดิวอ่ะให้บอกพี่ดิวแล้วก็ช่วยเคลียร์แมลงให้พี่ดิว ถ้าเคลียร์บอสไม่ได้เคลียร์
คำรามคำรามคำราม
อ๋อ
ไม่ไล่ไม่ได้เลย
แมลงดีกว่า
ต้องยิงปากยิงปากตอนมันชาร์จพี่ยิงปากตอนชาร์จ
โอเคฝากด้วยฝากด้วย
งั้นหน้าที่เจเลย
เอาฟันฟัน เอ้ย
โอ้โห
เอ้ยเมเทโอ
โอ้โหอีแตก
ระวังระวังถ้า meteor ไว้
แบบไหน
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
เป็นล้านรอบ
มาหมด
เดี๋ยวยิงหน่อย
นี
สว่ย พี่ลำอยู่พี่ลำอยู่
โอ้ระวังระวัง
อยู่
เอออีกแล้ว
พี่โอลง
เฮียอีกแล้ว หมอ
ใครเกิด
เฮ้ยแทงไปหมอ
10 ล้านรอบ
วาย
อุ้ย
วาย
มันยังไม่ไอ้เหี้ยผมต้องพกขวดฮิวแล้วอ่ะเพราะว่า skill heal มันไม่ได้ฮิวตัวเองอ่ะมันไอ้ skill heal ตัวเองมันคือ
อ๋อ
skill heal สุ่มอ่ะแต่ถ้าเป็น skill heal แบบแรงๆมันฮิวเพื่อนอย่างเดียวอะ
เออ
สวยสวย
ตีไปเลยพี่ผมฮิวให้ละ ขึ้นไปฮิวเจได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ผลแล้วว่ะสายฟ้าได้ผลวะ
ระวัง meteor นะระวัง meteor
ไม่ถึงว่ะ
มันชอบหมุนหันแล้วปล่อย meteor
อุ้ม
เชื่อมันนาพี่หมด ดีมันแล้ว
Meteor
โอ้
โอ้
โห ล่อนหนีได้ ชีวิต
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ยิงเจยิง
ชาร์จปากยิงปากยิงปากยิงปาก
ยิงยิง ยิง เออเย้
เรียบร้อย อุ้ยตบหัวด้วย แหวน
แหวน เวนมานามีกุญแจธนู
โคตรมัน
กุญแจมันต้องไป